ช่วงหน้ากลับมาเรื่องของคุณแตงโมโอ้สับสนวุ่นวายไปหมดเลยครับ ตอนแรกเนี่ยคุณแม่ให้ทนายกฤษณะดูแล
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นทนายเดชา ล่าสุดทนายเดชาก็หยุดทำงานแล้วฮะหยุดหน้าที่นี้แล้ว กลับไปพรรคไทยศรีวิไลคำปรึกษา ซึ่งในพรรคก็มีทนายกฤษณะอยู่อ้าวจะวนกลับไปที่เดิมหรือเปล่าจะยังไงแน่ฮะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยรายละเอียดกันครับ
ค่ะ
ปุ๋ยเขียว TPI ปรับปรุงดิน เพิ่มธาตุอาหารพืชในดิน มีสารช่วยจับแร่ธาตุต่างๆ แล้วปล่อยให้เป็นธาตุอาหารของพืช เร่งการเจริญและการงอกของรากพืช ราคาถูกช่วยประหยัดและลดต้นทุน สอบถามเพิ่มเติมโทร call center 081 935 9681 085 660 8565
Techsauce Global Summit 2022 งานระดับนานาชาติที่ขนทัพผู้เชี่ยวชาญระดับโลกกว่า 300 ราย จากหลากหลายอุตสาหกรรม มาแบ่งปันประสบการณ์และความรู้ ผ่านการประชุมและการทำเวิร์กช็อปกำหนดจัดงานขึ้นวันที่ 26-27 สิงหาคมนี้ ณ ไอคอนสยามกรุงเทพ
ได้รับทั้งความรู้เรื่องของการเกิดโอกาสใหม่ๆ ในการที่จะทำให้เกิดการสร้าง business matching ในฝั่งของ startup เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาพบเจอ partner จากทั่วทุกมุมโลกเลย งานนี้ 1 ปีมีแค่ครั้งเดียว
เย็นกายเย็นใจสบายจังจะนอน